สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม ภูดิคนเดิมนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า ไม่เชื่อ สยองขวัญ กันนะครับ ซึ่งแมปนี้ ต้องเล่นถึงอายุสิบสามปีขึ้นไป แต่ผมอายุเก้าขวบไหม แต่ผมจะเล่นนะทำไมทำไมฮะทำไม คนใช้อยู่ตอนนี้ห้าร้อยยี่สิบสามนะครับทุกคน คนกดไลค์แบบเป็นกะ คนกด เยี่ยมก็ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ มาเรามาเริ่มเล่นเลยนะฮะสามสองหนึ่ง กดเข้าเกมเลยนะฮะ เข้าเกมมาก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน Hey yo what's up man เปิดเสียงเพลงเยอะๆเลย แต่คนอังกฤษน่าดูจากอันนี้ ขอเอาไอ้ที่ถ่ายคลิปไว้ตรงนี้นะทุกคน ผมจะเล่นคนเดียว มีเล่นสองคนเหรอ ตรงนี้ ยี่สิบหกยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด
เก้าอี้ไปไหนลูก
เจ็ด หก
มึงสีไปไหนกระยางไปนั่งดีกว่า
ห้า สี่ นี่นะครับทุกคนเริ่มแล้ว
นั่งนี่ก็ได้แต่ทำไมไม่นั่ง
นั่งตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย นี่มัน what the hell บ้าไปแล้ว อะไรครับเนี่ยทุกคนนี่นะ โอเค เราอยู่ในโรงเรียนเหรอ นี่คืออะไร ไม้กางเขน เฮ้ยครู มีไม้กางเขนด้วย เฮ้ย มันตีด้วย นั่งอยู่ไงทุกคนเรานั่งอยู่เฉยๆนะ เราอยู่โต๊ะหน้าเราเป็น leader เราเป็นหัวหน้าห้องทุกคน เอาเฮ้ยก็นึกว่านั่งส้วมตอนแรกก็นึกว่านั่งส้วมทุกคน เราบอกถูกสร้างเมื่อเมื่อใด สองพันหกฮะจำได้ สองพันหก สองพันหก แล้วเราต้องพิมพ์ทุกคน สองพันหกพิมพ์แล้ว ไอ้ครูบ้าสองพันหกอะไรเงี้ย สองพันหกไง จำได้ บอกถูกสร้างมาตั้งแต่ ในปีสองพันหกทุกคน สองพันหกกดกดคลิกตรงไหน คลิกตรงไหนครู ออกไปนอกห้องได้ไหม ออกไปนอกห้องไม่ได้ เราเป็นครูใหญ่ โอ้ยนักเรียนทุกคน โอ้ ก็สองพันหกไงครูก็ตอบแล้ว นะ ตุลาคมเหรอ ไม่ใช่แล้วให้เราเลือกอะไรก็ตอบสองพันหกแล้วนะทุกคน เนี่ยผมก็ตอบเลยยุไอ้ครูบ้า เฮ้ยเฮ้ยโย จะต้องมี puzzle อะไรสักอย่าง ครูฮะ คุณครู ของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคนไม่ใช่เรื่องจริงเด็กๆก็ไม่ซุกซน เร็วๆครูเสร็จรู้ยัง ก๋วยเตี๋ยว ผมมีไม้กางเขนนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโย ตอบนี่ครูผมตอบนี่ เอ๊ะ เฮ้ย ครู สิบเอ็ด ครับ ก็น่าจะเท่ากับอันนี้ปะครู ใช่ไหม เติมน้ำอ๋อมันเป็นการเติมน้ำแดงทุกคน จะได้อร่อย เข้าแล้วโอเคเฮ้ย ครูหน้ายังปกติอยู่โอเค แล้วเราอยู่ที่ไหนฉันไม่รู้ในโรงเรียนก็ในโรงเรียนไง บ้าปะเนี่ยเราอยู่ในโรงเรียนไงเนี่ย คีหน้าตายังปกติ ถ้าเราตอบผิดผมเดานะทุกคนหน้าตาครูจะเปลี่ยนไป มีปีศาจอยู่ในห้องนี้หรือไม่ ใช่ ให้โยทุกคน โอ้โหผมไปนั่งไหนตรงไหนเนี่ย ผมจะหาที่นั่งนั่ง ตรงไหนดีอะ ส้มผม ทุกคน ก่อนนะ ใช่ เอ้ยเฮ้ยโย คลิปนี้ต้องมีกรีดทุกคน เฮ้ย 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 ไม่เห็นเว้ย ฝันร้าย โอ้เป็นแค่ฝันทุกคน อืม ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ เอาฝันไปทุกคน อย่าคิดลึกสั้นระบึกคือ ไอ้ท่านนอนอยู่ในห้องอ่ะ นะทุกคนเมื่อกี้ผมกำลังจะนอนในห้องปรากฏว่ายายผมนอนอยู่ ข้างนอก ทำไมอ่ะให้เราทำอะไร ตื่นแล้ว สะดุดล้ม อาบน้ำบ่ ออกไปข้างนอกชัวร์ทุกคน อุ๊ยผมคัน โอเคทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในห้องคนเดียวนะ อ๋อเปิดประตูสิ ใช่ไหมกางเขนเปิด what the hell โอเคอันนี้ไหนขึ้นไปดูชั้นสองใหม่ เราต้องสำรวจให้ครบทุกคนในห้องอะไร ห้องนอนของแม่เราเหรอ อ่า การกุญแจประตูล็อกอยู่ สมุดอะไร ฮะ อะไรอะทุกคน สมุดอีกแล้ว ทุกคน วันนี้ต้องได้มีกรีด ทำไมพื้นที่โล่งๆนะ ผมเดาออกทุกคนถ้าโล่งๆต้องมีอะไรประสบการณ์เล่นเกมผีของผม สิบสี่ในรอบสิบสี่ล้านปี เราอยู่ในบ้านตัวเองจริงปะ ประตูนี้ล็อก เฮ้ยโย หนังสือนี้มันต้องมีอะไรทุกคน ชั้นสองปะ เราต้องเปิดประตู ไม่ใช่ทุกคน เออ เอิ่ม แล้วพอผมมาเดินใกล้สมุดนี้มันเป็นไง สีขาว เฮ้ยทุกคน เฮ้ยปิดประตูต่อหน้าเลยเหรอ อันนี้คืออะไรอะทุกคน รอยทะลุผ่านหน้าต่าง สมุดเล่มนี้อีกแล้ว เอิ่ม เอ่อ อะไรครับเนี่ย ให้เราคลิกอันนี้ทุกอันเหรอ ทำไมอ่ะให้เราคลิกอันนี้ทุกอันป้าทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตอนคืนทุกคน อะไร เออ อะไรในห้องเราไม่มีอะทุกคน ในห้องน้ำ เอ๊ะ มันมีตอนไหนวะทุกคน เออ ห้องนี้ ต้องการกุญแจแน่เลย เราต้องหาที่ลับๆทุกคน เกมมันจะจบเพียงเท่านี้ไม่ได้นะ เฮ้ย เอาออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ช่วยด้วย โอเค เอ๋ ตรงนี้ต้องมีอะไรแน่ทุกคน เออ ตอนนี้ผมเล่นมาตั้งนานผมยังไม่เจออะไรเลยทุกคน ผมเริ่มหมดแรงเลยทุกคน เออไฮโย มันจะเช้าหรือยังเนี่ย ซูมออกมุมมองบุคคลที่สามได้ไหม ไม่ได้อีก โอ้ ห้องนี้ล็อกอยู่ วนจะมาสิบวน ผมวนจะเป็นสิบรอบแล้วเนี่ยทุกคน หลังประตู แอบหลังประตู แอบเพื่อ เอ่อ ทุกคนหายังไม่เจอเลย เฮ้ย เอ้ย ไฮเยอ มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ทุกคน เราจะไม่ย่อท้อง่ายๆนะ เราต้องหา ถ้าเราคลิกนี้หลายครั้งเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เปลี่ยนที่นั่งเลย ผมจะยืนค้างไว้ตรงนี้อยู่นะทุกคน
มันชอบอมไข่นะ
ฮะ
ตรงนี้ยิ่งเปียก ยังไม่แห้งลูกอย่านั่ง
ถ่ายคลิปอยู่
อ๋อถ่ายคลิปอย่าอย่านั่งเพราะมันยังไม่แห้ง
ผมออกไปนั่งข้างนอกดีกว่าทุกคน มองซ้ายมองขวาไม่มีใครอยู่นะ มีคนนั่งอยู่คนเดียวนะทุกคน สงสัยเราต้องไอ้นี่แน่เลย เฮ้ย สาธุสาธุ เผื่อเสียงเกินไปเดี๋ยวมัน เมื่อกี้นึงได้ยินเสียง หึ อะไรอ่ะทุกคน เป็นการไล่ผีออกเหรอ อืม เออ โอเคทุกคน ถ้าเราทำหมดมันต้องมีอะไรโผล่ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ทุกคน เออ บ้านเราแม่เราไม่อยู่อะฮะ แม่เราไปไหนวะทุกคน แม่เราหายใช่ไหม หรือว่าอะไรทุกคน สุดท้ายของโลก กุญแจ อ๋อ กุญแจชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดิน อันนี้ใช่ปะ ไม่อ่านอะ เอาดิ เออ ออกมา แต่ก็ต้องลงเนาะ ตัวอะไรนะทุกคน อ๋อเราอยู่ในตู้ซักผ้า เอ้ยตู้ซักผ้า เราออกไม่ได้ทุกคนทุกคนเห็นไหม ถ้ามองไม่เห็นอะไรเราขออภัยด้วยนะทุกคน เฮ้ย เราต้องแอบอยู่ในนี้ใช่ไหม มันจะเจอเราไหม อย่านะ อย่าอย่าอย่ามาหัว เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เออทุกคน ไอ้บ้าหำเน่า จะอยากโดนเหรอ อยากโดนเหรอ อยากโดนช้อนแกงเหรอฮะ ไม่อยากกินแกงส้มอยากจะกินช้อนแกงเหรอฮะ เอาดิเอาดิ ไม่กลัวแล้วทุกคนผมเริ่มไม่กลัวเกมผีนี่ละ ไอ้ยี่ เอ อุ้ย ทุกคนน่ากลัวจัดอะ เฮ้ยโย what's up bro ออสการ์ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่เลยคลิปยาว เฮ้ยอยากโดนช้อนแกงอะ มีไม้กางเขนนะเว้ยเอาดิ เอาดิมีไม้กางเขนนะเว้ย
คุณเหมือนอันนี้มันจะพังอะ
เฮ้ย ตายแล้วทุกคน
แบบเล่นแบบอะไรอะ
แบบผีเว้ย ทำไมทำไม
หาเรื่องก่อน
ตอนนี้ผีมันออกจากคุกแล้วผมต้องตามหาผีผมมีไม้กางเขนเอาดิไอ้ผีโง่ อยากโดนช็อตอุ้ยทำไมประตูมันเปิดเฉยวะ ไม้กาง
ผมยิงนะ
เฮ้ยยา
เสียงดังด้วย
อ๋อปืนแก๊ป
ใส่แล้วด้วยนะ
เฮ้ยทุกคน เอ๋
เอ๋ฉัน
คลิปนี้ผมอาจจะมีกรีดนะทุกคน
แบบนี้แบบนี้
ผมต้องเดินมาตรงโรงเรียนเหรอทุกคน
สวัสดีไอ
คุณ คุณ
ที
คุณเงียบๆก่อน คุณก็ดูผมถ่ายคลิปไปงั้นแหละ และที่ถ่ายคลิปนะผมถ่ายคลิปอยู่มาสิบแปดนาทีแล้วนะ เอ้ยแบตเจ็ดสิบหกโอ้ยน้อยแล้วอะ น้อยก็บ้าแล้ว แบตคุณกี่เปอร์เซ็นต์ในโทรศัพท์อะ
เจ็ดสิบหก
ฮะ
ตอนแรกเจ็ดสิบหก
The School
จากจาก
The School
เจ็ดสิบห้า จากคุณเจ็ดเท่าไหร่
เจ็ดสิบหก โยโย่เข้าโรงเรียนเหรอเฮ้ยผมมีไม้กางเขนเอาดิ เฮ้ย เฮ้ย หลอนว่ะทุกคน เฮ้ยเพลงลดเสียงก่อนเดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์ทุกคน โครงกระดูกทุกคน เฮ้ย เหมือนเดิมเป๊ะเหมือนตอนที่ทำกับสมุดโอเค ทุกคน ไอตัวอะไรวะ ถอนหายใจ ประตูนี้ล็อก
เด้อ
เฮ้ยหวัดดี ทำไมหน้าเป็นไง
มันเป็นอันนี้หรือเปล่า
อ๋อใส่หน้ากากนี่หว่า ไม่ทำอะไรใช่ไหมไม่ทำอะไร
มันหายตัว
มันว้าไปทางนั้น ทุกคนมันว้าไปทางนั้นนะ เอออย่างน้อยก็มีเพื่อนผมอยู่ข้าง <laughs> ตกใจหมด เกือบกรี๊ดโชคดีไม่ได้กรี๊ดมีมิ ทำไมมันเป็นสีนะทำไมเป็นสีเอ๊ะ สีขาวให้เรากดที่มีดเหรอ เออว่ะ
มันคือวิญญาณเหรอ
โยวัสมัย
ไม่คือวิญญาณเหรอ
เราต้องมาเราจะมา เกมนี้มันจะเป็นเกมเหมือนเราต้องมาล่าท้าผีที่โรงเรียนนะ
แล้วเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้มันกดมีจำเป็นผีเหรอ
เออมันเป็นผี เป็นมีดของผี ที่เอาไว้ฆ่าคน
ฆ่าคนที่แบบมีชีวิตใช่ปะ
เออแต่ผมมีไม้กางเขนนี่ก็เลยไม่กลัว แล้วสรุปผมต้องทำไงต่อนะทุกคน กระโดดเข้าตรงนี้เลย
สวัสดีไอ้น้อง
เข้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้ต้องเจอคาถา
ตรงนี้ประตูก็ล็อกทุกคน เฮ้ยเราลองมาประตูอื่นนะ
ผมอยากซื้อซองอ่ะ
ประตูนี้ก็ล็อกทุกคน เฮ้ยประตูนี้ไม่ล็อก
วันนี้ผมเกือบโดนครูว่าแล้ว
ดูดิ ดูดิ
เออวันนี้ผมเกือบโดนครูว่าแล้ว
จริงเหรอ
เพราะว่าเลยวะ
ว่าอะไร
แอบเอาปืนแก๊ปโรงเรียน
จริงเหรอ
แล้วแม่ไม่รู้ แล้วมีคนหนึ่งชื่อว่าเป็นเด็ก ชื่อว่านานาชื่อจริงของชื่อว่านาริสา ใช่ปะเขาจะฟ้องครู ที่ผมเอาปืนแก๊ปมาโรงเรียน
โอ้แค่ปืนปลอม
มันคือของเล่นไง ว่า
อันนี้เหมือนเดิมเลยเนาะทุกคนเราต้องทุบให้น้ำแดงที่ใครทำหกไม่รู้ใส่ในนี้
ไม่ใช่น้ำแดง
น้ำแดง
หัว ผมเลือด
เอาเอาตัวใส่เอาไม่ได้เหรอ ตรงนี้เปิดได้ไหม เปิดได้อีก อ๋อ เป็นห้องเดียวกันทุกคน
หวัดดีไอ้น้อง
ใครน้องเอง เฮ้ย
แก่
อย่าพูดคำหยาบในคลิป เดี๋ยวคนดูเขาว่า อ๋อ เข้าใจแล้วทุกคน ต่อไปเราต้องตีตรงนี้ วิญญาณมันจะออกนะทุกคน ตีเลย เดี๋ยวตีคอขาดเลย เฮ้ยทุกคน ประตูตรงนั้นเปิดแล้ว อ๋อ มันเปิดตั้งนานแล้วทุกคน แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อวะ
อันนี้คืออะไรทุกคนเหลืองเหลือง เหลืองเถือกเลย
ของเชื่อผมต้องแบบแอคแอคหน่อยนี่คุณดู
เฮ้ย
ผมแอคไหม
เฮ้ยทุกคน ปกติมันไม่มีตรงนี้นะทุกคนจำได้ปะ
ใช่เหรอ
มันไม่มีเนี่ย มันไม่มี มันตรงมาห้องนี้ทุกคน แอะแฮ แอะแฮม ประตูล็อก
สงสัยมันต้องมีอะไรต่อกัน
ออกข้างนอก ผมแค้นในผีตัวนั้นว่าอยากจะเข้าไปเอาไม้กางเขนใส่ หึ
ตอนแรกไม่มีไม่ใช่เหรอเนี่ย
มี
เหรอ
มีห้องเรียนล็อก อันนี้ก็ปิด เอ่อ
เป็นหมวดนี้เล่นได้แค่คนเดียว
ใช่ ไม่เล่นได้สองคน เต็มก็แค่สี่คนอะ แล้วไงต่อให้เราเข้าในนี้ปะ อ้าว อะไร ถามหน่อยอะไร ให้เกมผี เอ่อ ทุกคน ตรงนี้แน่เลย
อืม
ไม่ใช่ ตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบสาม นาทีแล้วถ่ายคลิปอะ ผมเคยเห็นในคลิปของคุณ คุณถ่ายคลิปเราบอกแค่คลิปแรกเองที่ไล่ตอบคนไปทั่ว แล้วโคตรสั้นเลย <laughs> ของคุณโคตรสั้นเลย ของผมผ่านมาหลายนาทีแล้วเนี่ย ผมจะเล่นเกมนี้จนกว่าจะจบแล้วจากนั้นก็ปิดคลิป เฮ้ย ห้องน้ำชาย เฮ้ย ห้องน้ำหญิงลองไปดูทุกคน ล็อกเหรอ
น้ำหยิกเอ็มผู้หญิง
อันนี้ห้องน้ำหญิงล็อก
แต่แกแม่มึง
เฮ้ย ผมเริ่มไม่กลัวแล้วทุกคน
คุณอยากรู้ไหมนี่คืออะไร
คือปืนแก๊ปของปลอมไหม
ไม่ใช่ ตรงเนี้ย
ไม่รู้
ที่ยิงลูกกระสุนแบบยิงแล้วก็ต้องกดอ่ะ
ทุกคนฮะ ผมไม่รู้แล้วว่ามันเล่นไงต่อ เอ่อ งั้นผม
แต่เคยมี
เฮ้ย เมื่อกี้อะไรทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม
อะไรอ่ะ
คนเดินผ่าน เดินผ่านแบบพรึบอย่างเงี้ยขาวๆอ่ะ
หรอ
เออไม่รู้ตาฝาดคนเดียวหรือเปล่า
ห้องนี้ล็อกอ่ะ
เอ้ยห้องนี้เปิดได้ไหม ประตูล็อกอีก มันต้องหากุญแจแล้วแหละคนมีแค่ทางเดียว แต่ทางนี้มันมีมาตรงนี้ เปิดตรงนี้ก็ไม่ได้นะทุกคนประตูก็ล็อก
อันนี้ห้องปีศาจ
หรือว่าเราต้องออก ไม่อันนี้ห้องครัวแต่ว่าปีศาจมันอยู่ข้างใน มันเข้าไปทำอะไรไม่รู้มันหิวมั้ง น่าต้องออกนอกโรงเรียนเหรอทุกคน
ขออยากดูหน้าโรงเรียนอ่ะ
นี่ไง
ไม่ เหมือนโรงแรมเลย
โรงแรมก็บ้าแล้ว โรงเรียน โรงเรียนโคตรแปลกอะทุกคน
เฮ้ย
เออทุกคนนั้นผมก็ขอจบ
ไอ้เหี้ยพังปะเนี่ย อุ้ยเชี่ยพัง
อืมพูดคำหยาบใส่กันทุกคนมีคนพูดคำหยาบนะ เมื่อกี้นี้ มีคนพูดคำหยาบอย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะทุกคนขออภัยด้วย ไม่ใช่ผม
แหวคือฟูดิ
อะไรผมยังไม่ได้พูดเลยทุกคนงั้นผมขอจบคลิปคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ รักนะ จุ๊บๆ